สวัสดีทุกท่านนะครับทุกท่านอยู่กับผมในเกมนะครับวันนี้เราจะเล่นมาครับเบสวอลกันนะครับวันนี้เราอยู่กับน้องสายนะครับ มาเริ่มเกมแล้วเนี่ย
พูดอย่างเร็ว
โอเค
ทำไมพี่ได้ตี
เดี๋ยวผมทิ้ง IP ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะครับเดี๋ยวก็ไปพิมพ์ดูได้นี่สำหรับเวอร์ชัน 1.6.2 นะครับโอเค ลึกเลยฮะแต่ตอนนี้เรา
พูด
จะไม่ไปเอาทองก่อนนะฮะจะตายก่อนเราต้อง support ตัวเองให้เต็มที่ก่อนแล้วค่อยบุกไป
พี่ดี
น้องหิมคุมเตียงเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
อย่าลืมวิธีใส่นะ คือกดตรงพื้นใส่ให้ปะ
พี่รู้ตั้งนานแล้ว น้องหิมลบ เอาเหล็ก น้องหิมทำกล่องแล้วก็รวบรวมเหล็กเอาไว้ข้างใน เข้าใจไหม แลกบล็อกไม้พี่เยอะๆเลย
เอา64อันใช่ไหม
อ่ะนี่เหล็ก อ่ะนี่อิฐ อ่ะ
โอ้ย
ถึงเวลาลุยให้เดินกระหน่ำแล้ว
ได้แล้ว
ได้อะไร
บล็อกให้ บล็อกให้
เอามาเร็วๆคุมแล้วก็เอาเหล็กไปแลก บล็อกแล้วคุมเตียงเลย ใช่ไหม เดี๋ยวไม่เข้าตัว
มีบล็อกอยู่แล้ว
ไม่ห้ามเอาบล็อกธรรมดา ต้องเป็นบล็อกที่แลกจากเหล็ก นะฮะ จังหวะนี้นะฮะ
บล็อก obsidian
ไม่ใช่มันไม่มี บล็อกของดีเอ็น ต้องใช้บล็อกนั้นเท่านั้น ถึงมันจะหนามันขุดนานดี ใช่ไหมฮะทุกท่านน่าจะรู้จักนะ ไอ้บล็อกที่พอใช้พอ อธิบายไม่ถูก ถ้าเกิดเล่นในเบสบอลนี่มันจะเป็นบล็อกที่ขุดยากสุดๆไปเลย
อันนี้เหรอ
โอเคฮะมา ลุยกันเลย เอาได้เหล็กเยอะได้เหล็กโอ้โหสี่ก้อน เอาไปแลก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 คุมเต็มที่
ได้แล้ว8ก้อน
อ้าวแลกให้หมดเลย เอาคุมสายคุมเตียงก่อนแล้วค่อยสายลุย โอเคฮะมันเป็น เรื่อง ไอ้เทคนิคเนี้ยผมชอบมาก เพราะมันทำให้ผมชนะได้ คุมไปเลยคุมไปเลย
อ้าวหมดแล้ว ใช้แป๊บเดียวหมดแล้ว
ไปวางเลยเปลืองไหมเนี่ย
<laughs> เปลืองเหล็กมาก
ฮึบ ฮึบโอเคเสร็จแล้ว
ขอบอก
แล้วทำไมต้องขุดกล่องฮะ ขุดกล่องทำไมเนี่ยกล่องเนี่ยจะขุดทำไม ขุดกล่องเลย เอามาไว้ตรงนี้ช่วย โอเคเป็นไงบ้าง
กดผิด
คุมเตียงเลย แรกแล้วคุมเตียง
ก็กำลังคุมอยู่
ฮึบฮึบ โอ้ย คุมไปเรื่อยๆ
เหลือบล็อกเดียว ก็เลยทำแบบนี้เลย
ต้องการอีก3บล็อก
โอ้
ต้องการเป็นบล็อกอะไรนี้อีก3บล็อก เอาบล็อกธรรมดาอุดเลยอีก3บล็อกที่เหลือนี่ โอเค น้องพิม support ตัวเองเลยตอนนี้เราต้องสะสมเหล็กก่อน
โอเค
เดี๋ยวแลกชุด
อุ้ยขอเก็บผิดไม่ใช่เลยด้วย อ่ะโอเค เหล็กมีสองก้อน
ใครจะปลุกแววทองมั่ง
หนูไม่นะหนูจะอยู่เฝ้าบ้าน
ถ้างั้นให้มันคอยแลกของ support ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวพี่ดูบ้านก่อน
เดี๋ยวหนูคอยเก็บเหล็กด้วย
ว่ามัน เดี๋ยว เราจะได้แลกธนู ตอนนี้สีหลายๆสีมุ่งสู่ช่องกลางหมดแล้วเดี๋ยวเราเก็บตัวอยู่ข้างในนี้ก่อน เหล็กได้เท่าไหร่ละ
สาม
คนเล็กสัก มา3ก้อนอ่ะขอใช้เลยนะ ขอใช้2อ่ะ
ได้ เดี๋ยวหนูขอแลกนะ
เอ้ยขอใช้ทั้งหมดเลย4ก้อน เดี๋ยวพี่จะไปเอาของเข้ามาใช้ มาพี่จะแลกดาบหิน
ก็ดีเหมือนกันนะเอาของเขาเอาของคนอื่นมาใช้
เพื่อได้ชุดเกราะเพชรไง แล้วก็หลังจากนั้น
แลกดาบให้หนูหน่อยสิ
ฮะ
แลกดาบให้หน่อย
นี่ไม่มีอะไรเหลือแลกดาบลง
อ้าว หินใช้ไปหมดแล้วเหรอ หินใช้ไปหมดแล้วเหรอ เอ้ยไม่ใช่ เหล็กใช้ไปหมดแล้วเหรอพี่ดีดี
เดี๋ยวแลกอาหารกันจุ๊บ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 
พี่ดีดีใช้เหล็กไปหมดแล้วเหรอ พี่ดีใช้เหล็กไปหมดแล้วเหรอ
ใช่ เพราะตอนนี้พี่จะไป
เพราะตอนนี้หนูมีเหล็กแล้ว
ใส่ชุดก่อน เดี๋ยวพี่จัดไป finish
ใครเก็บอันนี้เนี่ย
มาแล้วพี่น้องพิมพ์ เอาไงกันเดียสีม่วงมันยึดแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ตูตายแล้ว โอ้โห โอ้โห
เหล็กเหลือ3ก้อนเหมือนเดิม
เดี๋ยวไล่อีก13 นาทีน้องพิมพ์ โอ้
ทำทางให้กว้างกว่านี้เผื่อคนตก
ไม่มันจะได้เดินมาหาทีมเรายากๆหน่อยน้องพิมมันมาแล้วน่ะ ลุย ล่วงล่วง ล่วง
เหล็กแล้วเหล็กในกล่องมีกี่ก้อนแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวหนูไป
โอ้ยมันยิงธนูสีส้มมันยิงธนู
เฮ้ย ระวังตก
พี่หลบอยู่ไม่โดนอีโง่ วิ่ง พี่น้องพิมพี่วิ่งหนี
ทำ pickaxe
ขอเหล็ก2ก้อนนะ เดี๋ยวพี่แลก pickaxe แล้วพี่จะไปทุบเตียงสีส้ม
ต้องไปหาเหล็กใช้ด้วยนะหาเหล็กคืน
น้องพิม ตอนนี้สี
อะไร
พี่จะไปบุกสีเหลืองนะ โอ้ สี ตอนนี้สีแดงดับไปแล้ว โอ้พี่กำลังยืนดูการต่อสู้อยู่
โอเค yes มีเหล็ก6 ก้อน
โอ้สีส้มมันยึด เอออย่างนั้นอย่างนั้นพี่กำลังให้สีม่วงไปลุยแทนพี่อยู่ นั่นไง มันสร้างบาเรียว บาเรียว บาเรียว เฮ้ยมันถือ stick มา โอ้อย่าอย่าอย่านะ creeper น้องพิม น้องพิม help me เกือบดับเกือบไม่รอด
หนูเฮลมี่ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวพี่ไป
ต้องเก็บเหล็กมา เย่เหล็ก9
พี่บุกแล้ว
ระวังตายด้วยนะพี่
สีม่วงหมดแล้วสีม่วงเตียงถูกทำลายสีม่วงเตียงถูกทำลายเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
จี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 
หนูตายอ่ะ
น้องพิมสีเขียวถูกทุบด้วยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นสีส้ม
No หนูตายหนูมาเกิดที่นี่เลย
น้องพิมใจเย็นอ้า
หนูตายหนูมาเกิดที่นี่เสียใจมากเลยอ่ะ
พี่ก็ตาย โอเคฮะเราแพ้ไปรอบแรกครับรอบที่สองเราจะไม่แพ้แล้วฮะไปเร็ว
นั่นมันจ็อกเกอร์
น้องพิมมากดตรงนี้เลย นี่ โอเคฮะ
คนไหน
จบคลิปไป